เพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแซลมากันเซลมันแก้วอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูกับรถกระบะที่เป็นยอดนิยมของคนไทยนะครับ ด้านขวามือผมเองอยากรู้แล้วว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube เพชรยนต์รถมือสองด้วยนะครับ ส่วน Facebook กดติดตามกด See First ให้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยแบบไม่รอช้าแบบสับๆ ตอนเที่ยงวันกันแบบนี้เลยนะครับ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Highlander Z นะครับ ตัวนี้เป็น Space Cab ยกสูงนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ราคาเนี่ยเล้าๆเลยนะ บอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยแล้วกันนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพแม้แต่นิดเดียวนะ มาเริ่มดูกันด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นปี สิบแปด นะครับ ต้องได้หน้า Minor Change แบบนี้นะครับ เป็นเขี้ยวลงนะครับ กระจังเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะ ยาวมาถึงไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะแบบนี้เลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกที่ Isuzu D-Max ใช้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ สีขาวลูกแก้วแบบนี้เลยนะ นี่ครับ พร้อมไฟ Daytime เป็นตัว L แบบนี้เลยนะครับ สวยๆหล่อๆนะ ส่วนโคมไฟเนี่ยที่มันดูเหลืองๆแบบนี้นะ เจ้าของเก่าเนี่ยเคยมีการขัดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเซลล์มันแก้วจัดให้แบบใหม่กริบแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ชอบคันนี้นะครับ มาต่อนะครับ ไฟสปอตไลท์เป็นไทยโคยโตะแท้นะครับ จากศูนย์นะครับ มีการออกแบบด้วยโครเมียมนะครับ ตัดให้ดูทรงสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ บอกกันเลยนะ ด้านหน้านี่ก็เป็นแผงดักลมนะครับ ให้เข้าอินเตอร์นะครับ บอกกันเลยว่าสวยๆหล่อๆแบบนี้นะ สภาพสีเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ยังไม่ได้มีทำการล้างหรือการเคลียร์แน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของด้านซ้ายนะครับ บอกได้เลยนะครับว่า แก้มโป่งซุ้มล้อเนี่ยเดิมบางแท้แน่นอนนะครับ กันชนเนี่ยยังไม่มีร่องรอยการถอดเลยนะครับ ช่องไฟอยู่เดิมตรงเป๊ะแน่นอนนะ กิ๊บเกิบไม่มีรอยหักเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้เหมือนกันนะครับ บางเดิมตามสไตล์อีซูซุเลยนะครับ แบบนี้เลยนะอ่ะมาต่อกันด้านล่างนะครับ ล้อนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับ แบบนี้เลยนะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า อ่ะขอบ สิบหก นะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะ เดิมแท้จากโรงงานรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ ยางเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าเก่าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Bridgestone นะครับ บอกเลยว่าดอกเนี่ยยังหนาๆอยู่เลยนะ เอานิ้วก้อยสอดเข้าดูนี่นะครับ ดอกยังหนาๆแบบนี้เลยนะ ช่วงล่างซุ้มล้อนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ น็อตไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ รถคันนี้รับประกันได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้กับสีแน่นอนนะครับ เดิมแท้อย่างนี้เลยนะ ยังไม่มีผ่านการล้างมาเลยนะครับ มาดูกันช่วงด้านบนนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนี่ครับ แบบนี้เลยนะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ และตัวนี้นะครับยังได้โลโก้ Highlander นะครับ สีโครเมียมอยู่ด้านประตูนะครับ ส่วนมือเปิดประตูก็เป็นสีโครเมียมแท้นะครับ ไม่ใช่เป็นงานประกอบนะ เป็นงานแท้เลยนะครับ และที่สำคัญคันนี้ยังได้ weather guard สีดำนี่ครับแบบนี้เลยนะ เป็นงานเทียบนะครับ เดี๋ยวมาดู ซอกประตูกันบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้เปิดให้ดูทั้งทั้งสองฝั่งเลย เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นแคปเปิดได้นะครับ นี่อ่ะดูได้เลยนะ ให้ดูกันแบบโล่งๆเลยนะครับอ่ะมาดูกันซอกประตูหน้าด้านซ้ายก่อนนะครับ บอกเลยว่าซอกเดิมแท้แน่นอนนะครับน็อตไม่มีร่องรอยการขันเลยนะครับ อยู่ในจุดเดิมแน่นอนนะ นี่เลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็ไม่มีสครับเพจนะ แต่มีร่องรอยการขึ้นลงนิดหน่อยเองนะครับ เท่านั้นนะครับ เพราะว่ารถคันนี้รถลูกค้าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาดีมากนะครับ นี่ฮะอ่ะประตูแคปนะครับน็อตไม่มีร่องรอยการถอดเลยนะครับนี่ฮะเสาซีนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คโครงสร้างกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ บอกเลยขอแกะแค่นี้นะ เพราะว่ารถยังไม่เคยแกะเลยนะ นี่เดี๋ยวปาดฝุ่นให้ดูด้วยนี่ครับ นี่รถไม่เคยถอดนะ เม็ดอาร์คยังอยู่เดิมเห็นชัดนะครับ เป็นวงกลมสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะ นี่รถไม่เคยถอดนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวดูประตูแคปปิดนี่ฮะ อยู่เดิมสนิทแน่นอนด้านหลังนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวไฮเลเนอร์นะแต่ว่าสติกเกอร์เก่าเนี่ยลูกค้าลอกออกนะครับแต่ถ้าลูกค้า ท่านใหม่ต้องการเดี๋ยวเซลล์เกียวจัดให้นะครับมาพร้อมกับหลังคาแคลิบอยแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูแชสซีก่อนก่อนที่ไปด้านหลังนะให้ดูแชสซีด้านหลังนะครับแชสซีเนี่ยเป็นแชสซีเดิมนะไม่มีการเก็บงานเลยนะนี่ครับไม่มีรอยตัดไม่มีรอยเว้านะครับบอกได้เลยนะเดิมแท้จากศูนย์โรงงานเป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นเลยนะแบบนี้ นะครับอ่ะ มาด้านหลังนะครับคันนี้ไฟจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี ตัว J แบบนี้เลยนะไฟ แอล อี ดี ตัว J นะครับบอกเลยว่าเป็นไฟที่หายที่หายบ่อยนะครับสมัยก่อนนะบอกก็เลยว่าสวยๆแบบนี้นะไฟด้านบนเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวและไฟถอยเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับแบบนี้เลยนะโลโก้เนี่ยอยู่ครบนะครับ Isuzu D-Max นะครับด้านขวาจะเป็นตัว Z นะครับบวกกับ ดี ดี ไอ นะครับตัวเครื่องนะครับ คันนี้นะฮะ เดี๋ยวดูสักนิดหนึ่งนะ คันนี้มีรักยิ้มนิดหนึ่งนะเดี๋ยวบอกก็เลยเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับตัวนี้นะมีรักยิ้มนิดหนึ่งนะครับและที่สำคัญคันนี้บันไดเดิมแท้โรงงานนะครับสีโครเมียมตัดดำด้านและและที่สำคัญมาพร้อมกับนี่ครับเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ อ่ากระบะกันบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดแคลิบอยให้ดูด้วยนะ นี่เลยนะฮะอ่ะโอ้โหนะฮะด้านในเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเดิมแท้แน่นอนนะแม็กไลเนอร์เนี่ยเป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆเลยนะครับก็ว่าได้นะครับบรรทุกน้อยมากนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยไม่ได้บรรทุกหนักอะไรเลยนะบอกก็เลยว่าสวยนะครับสวยมากนะฮะผ้าหลังคาของแคลิบอยเนี่ยสวยด้วยนะครับเดิมแท้นะคนของได้กันฝนได้นะครับหรือว่าลูกค้านะครับนี่ดูซอกได้เลยซอกเดิมน็อตเดิมนะ ไม่เคยขันออกเลยนะครับโช้คแคลิบอยเดิมแท้นะครับน็อตไม่มีร่องรอยการขันเลยนะนี่ครับน็อตฝาด้านหลังนะครับของแคลิบอยนะไม่มีการขันเลยนะครับ โช้คเดิมนะคันนี้ลูกค้าบอกได้เลยนะครับว่า ลูกค้าที่ ต้องการ รถไปใช้งาน แต่ ไม่ชอบแคลิบอยถอดได้นะครับ เพราะว่ารถมือสองต้องอธิบายก่อนนะครับว่ารถมือสองเนี่ยเวลาเรารับซื้อเข้ามาเราจะตีราคาแค่ตัวรถนะ ถ้าเกิดถอดแคลิบอยออก ราคาไม่ได้ลดลงนะ เพราะว่าราคาไม่ได้อยู่ในตัวรถนะครับ เพราะว่ารถมือสองดูแค่ตัวรถเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดไม่ชอบแคลิบอย บอกได้ถอดให้ได้นะครับ และไม่ต้องกลัวในเรื่องของพวกคราบกาวนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะครับ มาต่อกันด้านขวานะครับ ด้านขวาก็ดูเป็นภาพรวมเลยนะครับ ก็คือโครงสร้างเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับ เพราะเรามีการ คิว ซี สองร้อย รายการนะครับ แล้วก็มีการตรวจเช็ครถโดนใจด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ดูว่ารถคันนี้มีการชนมีการพลิกมีการทำสีอะไรมาไหมนะครับ ถ้ามีการทำสีนิดเดียวอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าชนหนักไม่มีแน่นอนรับประกันได้เลย คุณภาพ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ที่บอสผมเปิดมานะ นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับคันนี้นะ มาดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ปุ่มปุ่มสองปุ่มแบบนี้นะครับ นะฮะปุ่มสองปุ่มแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถ ลองระบบให้กับลูกค้าไปด้วยเลยนะครับ โอเคอ่ะ เปิดแอร์แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตปรับให้เข้าทรงสักนิดหนึ่งนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับพวงมาลัยเป็นสามก้านเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังด้ายขาวนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันก็คือเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายนะครับ นี่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แบบนี้เลยนะ คันนี้ได้เป็นไมค์สองหลุมจอกลางเป็นดิจิตอลนะครับ บอกเป็นตัวเลขนะ คันนี้วิ่งมาเพียง แปดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้เดิมแน่นอนนะ รถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ เครื่องเสียงนะคันนี้ ได้เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้จาก Isuzu เลยนะครับ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับเล่นแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะครับ หรือว่าสามารถต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะฮะยังมีช่องต่อนี่ครับ <coughs> ยู เอส บี นะครับ แล้วก็สายแจ็คนะ อันนี้จะไม่ใช่ ยู เอส บี อันนี้จะเป็นสามารถต่อเป็นพวก สายต่อกล้องอะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเราต้องการเชื่อมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ดูได้เลยนะอ่ะ มาต่อกันนะครับ แอร์เป็นแอร์แบบมือหมุนนะครับสามปุ่มแบบนี้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับหนึ่งถอยหลังนะฮะเบรกมือธรรมดานะครับ ส่วนเบาะคันนี้ลูกค้าได้ทำเป็นเบาะหนังด้ายขาวนะครับ เดิมๆเลยนะเบาะบอกเลยว่าอยู่สภาพสวยมากนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะ ภายในเนี่ยก็มีตัดขอบสีดำ piano black ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะ ตัดขอบสีดำ piano black แบบนี้เลยนะ แล้วก็สามารถปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกค้าติดตั้งมาเพิ่มนะ อันนี้เซลล์เกียวก็ยังไม่แน่ใจ อาจจะเป็นปุ่มตัดสวิตช์ไฟด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปรับไฟสูงต่ำไฟหน้านะ กรณีที่เราบรรทุกของเนี่ยจนหน้ามันเชิดนะครับ สามารถปรับให้ไฟเนี่ยมันต่ำได้นะครับ แบบนี้เลยนะอ่ะ กระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าสองบานนะครับหนึ่งออโต้ฝั่งคนขับนะแบบนี้เลย แล้วก็นี่ครับปุ่มล็อกประตูนะครับแล้วก็ปุ่มล็อกกระจกนะครับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูแคปด้านหลังด้วยนะครับ นะฮะอ่ะคันนี้นะฮะประตูน่าจะมีปัญหาสักนิดหนึ่งนะอ่ะนี่นะครับดูได้เลย นะเบาะหนังเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานเลย นะแบบนี้เลย นะครับ ซอกนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะฮะ อาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะครับเดิมแท้นะฮะดูได้เลย บอกกันเลยว่ารถคันนี้สวยนะครับ รถสวยมากนะครับ บันไดเนี่ยเป็นบันไดเดิมนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะ <coughs> โอ้โหไอนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับต้องลูกค้าต้องระวังด้วยนะช่วงนี้นะครับเพราะว่า เช้ามาเนี่ยร้อนนะครับตกเย็นมาฝนตกนะฮะ มา ดูกันได้เลยนี่คือหน้าตาของเครื่อง Blue Power รุ่นแรกนะครับแบบนี้เลยนะ Isuzu ดี ดี ไอ นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับอันนี้เป็นเครื่องเจนแรกนะครับสังเกตได้ที่ฝาจะเป็นสีเทาแบบนี้เลยจะเป็นดำเทานะเครื่องเดิมนะครับเทอร์โบเนี่ยเทอร์โบเดิมนะครับสีแต้มเทอร์โบเนี่ยยังอยู่เลยนะครับบ่งบอกได้เลยว่าคันนี้เทอร์โบเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ คานหน้า เดิม แบบนี้เลยนะครับ น็อตไม่มีร่องรอยการขยับเลยนะนี่ดูได้เลยน็อตไม่มีร่องรอยการขยับนะครับนี่ครับคานหน้านะอ่ะมาต่อกันที่คานหน้าฝั่งขวานะครับเดิมแท้นะครับไม่มีร่องรอยขยับเลยนะอันนี้เป็นน็อตแก้มขวานะครับไม่มีร่องรอยขยับเลยนะไม่มีร่องรอยขยับ นะครับแบบนี้เลยนะน็อตฝากระโปรงนะครับด้านขวาไม่มีการขยับเลย นะ เดิมบางแบบนี้นะครับ อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับแล้วก็สติกเกอร์อะไรเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะดูได้เลย แผงกันความร้อน เดิมแท้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายเนี่ยเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการขันนะครับ น็อตแก้มซ้ายนะครับก็ไม่มีร่องรอยการขันเลยนะ แผ่นเพจนะครับอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับพร้อมหมุดชมพูนี่ครับตามสไตล์ของอีซูซุนะครับเดิมแท้นะครับบอกเลยว่ารถเนี่ยเดิมแท้นะดูฮะ นี่ครับท่ออินเตอร์เนี่ยยังไม่มีรอยแตกเลยนะฮะเดิมแท้แน่นอนนะโอเคมาสรุปราคาอีกทีนะครับ เมื่อกี้เราบอกราคาให้กับลูกค้าไปแล้วตอนต้นคลิปเราบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Highlander ตัว Space Cab ยกสูงนะครับเอาราคาเราเล้าเบาๆไปเลยนะ สี่แส หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ถึง สองจุดเก้าเก้า โปรรถโดนใจถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะครับหรือลูกค้าที่พร้อมซื้อหลังวันที่ สิบห้า นะไม่ต้องห่วงยังได้ดอกเบี้ยพิเศษ step ที่สองนะครับและยังมีโปรโมชั่นใหม่นะครับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับบอกกันเลยว่าออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีใหม่เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจรีบเลยนะและเซลมันแกวยังไม่พอยังแถมของแถมให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นขัดสีแบบเซรามิกรอบคันสปาเบาะภายในนะครับสองตัวนี้ แปดพัน กว่าบาทแถมให้ลูกค้าฟรีไปเลยนะครับและยังมีแถมฟรีนะครับ warranty ช่วยเหลือฉุกเฉิน W Smart มูลค่า ห้าพัน บาททั่วประเทศไทยนะครับแถมฟรีเลยนะครับยังไม่พอออกรถฟรีดาวน์มี warranty แล้วนะครับเอาค่าน้ำมันไปด้วย หนึ่งพัน บาทแถมฟรีไปเลยต้องออกกับเซลมันแกวเท่านั้นนะครับและยังมีในส่วนของ บริษัทออกให้นะครับ warranty นะครับตัวเครื่องนะครับและระบบไฟฟ้า สามสิบ วันนะครับอันนี้ดูแลให้กับลูกค้าแน่นอนเลยนะครับสามสิบ วันแต่ที่เรารับประกันแค่ สามสิบ วันเพราะว่าเราไม่ได้มองว่าเป็นรถเรามองว่าเป็นคุณภาพนะครับและยังไม่พอนะครับก่อนออกนะครับเซลแกวแถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับพร้อมเช็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายการนะครับให้ลูกค้าได้มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ออกไปใช้งานได้แน่นอนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับสามารถติดต่อแอดมินได้ที่ Facebook YouTube TikTok ของเพชรยนต์รถมือสองบอกได้เลยออกรถกับเซลมันแกวบอกกับแอดมินได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลากับเซลมันแกวแล้วนะครับให้ลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube เพชรยนต์รถมือสองและ Facebook กดติดตามกด see first ด้วยนะครับวันนี้อยากดูรถอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างนะครับวันนี้หมดเวลากับเซลมันแกวแล้วขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ